เจ้าบ่าวนะครับหล่อมาก
ขบวนขันหมากหยุดสักเล็กน้อย บ้านเศรษฐีครับวันนี้บ้านเจ้าสาวส่งสาวงามประจำหมู่บ้านมาคอยต้อนรับอยู่ที่หน้าบ้านครับพูดได้ไงนะพูดหน่อยแล้วพูดหน่อย อาจารย์ เข้าสู่บ้านเจ้าสาว ค่ะ มอบพานให้เถ้าแก่แล้วมอบเถ้าแก่รับพานหน่อยเถ้าแก่รับพานหน่อย โอ้โห เดี๋ยว ซองนี้ทำยังไงดีรับไหมจ๊ะ รับไหมรับไหมรับด้วยกันรับด้วยกันรับด้วยกัน มอบเลยโอ้โห ไหว้สวยๆไหว้สวยๆ โอ้โห เคลียร์กันให้ดีนะ ไปขึ้นบ้านได้เลยขึ้นบ้านได้เลย โอเค ไปด้วยกันไปด้วยกัน มาเลยครับมาเลยมาเลยคุณพ่อคุณแม่มาด้วยกัน
ครับครับครับ
สะออนทีมเจ้าบ่าวมาก สะออนทีมเจ้าบ่าวมาก
มันรบมันเจ็บระบบระทบหรือไทยมันอ่อนระทวยไปทั้งใจของผู้สาวเอาที่พอเลือดหอมเบิ่งไปในงานพันดังสถานหลังรักงานคนไอสะทกอกสะเทือนขึ้นที่จะเอาไปแพ้ละน้อง เขาคงที่คันเขาคงที่ย่องสมองออยแล้วแต่ที่เห็นกันโลดเขาก็ยังทำไม่บาดใจ ไอ้ตุกไอ้สันมันเอาแล้วแต่เด้อจะไปได้ขึ้นสวรรค์นั้นสันนาใดเอิ้นอายแน่เด้อยังเธอมีแฮงคิดฮอดอายแน่เด้อ
สะออนทีมเจ้าบ่าวมาก สวัสดีครับสวัสดีครับ
ที่เคยกอดเศร้ากอดแล
โอ้โห สะออนขบวนขันหมากมาก
เธอขึ้นสวรรค์น้ำเขา เอิ้นชื่ออ้ายเบาๆแน่เด้อยามเธอมีแฮง เจ้าบ้ามันนาหน้าตาลอกันหลังเข้าวางใจน้องมันแค่บ้ามันยังก็เคยมันก็ได้ไว้ ไอ้บ่ดังหน้าตาบ่มากันหลังก็ใหญ่บ่มีอีหยังแน่เราบ่ได้
ครับ บ้านเจ้าสาว วันนี้ครับประตูสุดท้ายของเราสำคัญที่สุดครับนะ น้องนาริตะกับน้องโตเกียว มารับพี่ซันเข้าสู่บ้าน
อาชีพเป็นนักร้อง นักแสดงครับ และก็ลิเกครับ
แม่ยายอยากดูลิเกก่อนครับ
อะไรนะครับ
เข้าไปลิเกครับ
อยากดูลิเกเหรอครับ
เอาใหม่ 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 ส่งไมค์เลย ส่งไมค์เลย ส่งไมค์เลย
ถือไว้ก่อน ถือไว้ก่อน ลูก
เล่นลิเกเหรอครับ แม่ไม่บอก จะได้ใส่ชุดลิเกมาด้วย ที่สุดจะร้อง ขอร้อง วันนี้ขอจองหัวใจ อยากจะเป็นผู้รักใคร รักแพรวมากมายเสมอ ซันมาสู่ขอ แม่ป้องปัด เพราะว่าตกเป็นทาสรักเธอ ไม่ได้เตรียมเลยตรงนี้เลย ไชโย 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 ขอบคุณครับ
ยังไม่หมด ยังไม่หมด
สวัสดีค่ะ ป๊าปี๊
ท่าช้างเหรอลูก ท่าช้างเต้นแบบไหน
เอาเต้นยังไงท่าเป็ดลูก
ช้าง ช้างเต้นแบบไหนครับ
เต้นแบบไหนลูก
เอาเต้นเป็ดกับป๊าปี๊แล้ว หนึ่ง
สอง สาม กาบ กาบ กาบ
เป็ดอาบน้ำในคลอง ตาก็จ้องแลมอง น้ำในคลองมีหอยปูปลา
ขออนุญาตฮะ พี่เลี้ยงเอาเต้นอย่างเดียวนะ ไม่เอาเพลง
เดี๋ยวจะมีซองพระพี่เลี้ยงอยู่ เพราะว่าท่าช้าง
ช้างร้องไงอ่ะ เอาเป็นตามจังหวะได้ไหม
ช้าง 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 น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า ช้างมันจะโตไม่เบา จมูกยาวๆ เรียกว่างวง สองเขี้ยวใต้งวงเรียกว่างา มีหูมีตาหางยาว
ได้ไหมลูก ได้ไหม ได้ไหม พอใจหรือยัง ป๊าปี๊เต้นอ่ะ ยัง เต้นอีกค่ะ ป๊าปี๊ เอาอะไรอีกลูก
ด่านสำคัญเลยนะ
ครับ ได้ถามนาริตะด้วย ไม่มาทั้งสวนสัตว์เลยเหรอ มา ฮิปโป ฮิปโปตัวใหญ่ๆ แช่เอาไว้อยู่ในตู้เย็นหรือเปล่า
ไม่ใช่
โอ้ ฮิปโปเต้นไงอะ ฮิปโป ฮิปโป
เต้นยังไงลูก
ทำได้ฮิปโปดิ
ทำให้แบบนี้
นี่ไง นี่ไง เกียวจะทำอยู่
มันเดินอุ้ย โอเค มา มา แม่ครูมา
แม่ครู
เอาแม่ครูร้อง
ฮิปโป
ฮิป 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 ฮิปโป โอ้โห ตัวมันใหญ่ มันเดินอุ้ยอ้าย มันเดินอุ้ยอ้าย ตาลาลา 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 เอ๊ะ
พอใจหรือยังคะ พอใจหรือยัง ให้ป๊าปี๊ผ่านได้หรือยัง
เดี๋ยว เดี๋ยว ซอง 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 อนาคตจะมีแฝดอะ มีพระพี่เลี้ยงยังคะ
ยังไงเราเป็นครอบครัวเดียวกันครับ ยังไงเราต้องอยู่ด้วยกัน ทุกคน
เจ้าสาวเป็นคนอีสาน ต้องบอกว่าเจ้าสาวเป็นภาษาอีสานก่อน
ไม่เป็นไรค่ะ แต่อันนี้
บักหล้า ฮักเอื้อยเด้อ ฮักแพงๆ ฮักหลายๆ ฮัก
เอื้อยไหน
เอื้อยเราครับ หรือพูดง่ายๆ เหนือครับผม ถ้าเยอะกว่านี้จะออกไม่มองก็ดี ครับผม
รับซองด้วยลูก ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับด้วยนะ ขอบคุณครับ
รับซองด้วยลูก
ขอบคุณครับสวยๆ
ขอบคุณครับด้วย
โอ้ วันนี้โตเกียวกับนาริตะนี่รับซองไม่ยั้งเลยนะ
เดี๋ยวไปแบ่งกัน
โตเกียวกับนาริตะรับซองไม่ยั้งเลยครับวันนี้
ขอบคุณครับ
รับทุกอย่าง รับทุกประตูครับ แก้วตาดวงใจของแม่แพรว
โอเค
แก้วตาดวงใจของแม่แพรวครับ สำหรับโตเกียวกับนาริตะครับ ท่านผู้มีเกียรติครับ ขอเสียงปรบมือต้อนรับขบวนขัน